ผมเป็นนักเตะที่ยิงแรงที่สุด มาดูกันครับว่าระยะ สิบ เมตร ถึง สามสิบ เมตร ผมจะยิงได้กี่ลูกครับ ไปดูกัน ระยะแรกนะครับ สิบ เมตร
Go โอ้โห ไปเลย
ระยะที่สองนะครับ สิบห้า เมตรครับ
โอ้โห
ระยะที่สามนะครับ ผมจะดูพลังน่องของผม ยี่สิบ เมตรครับ
What a goal!
ระยะที่สี่นะครับ ยี่สิบห้า เมตร มาดูนะครับว่าผมจะยิงได้แรงไหม
โอเค โอ้
มาดูนะครับ ระยะสุดท้าย ทุกคนมาลุ้นกันว่าผมอะจะยิงเข้าหรือเปล่าครับ
โอ้ มีอะไรจะพูดไหมครับ
ต้องไปฝึกมาใหม่ครับ ให้มันดีกว่านี้